เอาล่ะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ คือเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะผมจะลงคลิปหรือจะอัดคลิปนี่แหละ แต่ช่องพอดีโดนฝรั่งมันแฮ็กไปนะครับผมมันแฮ็กแบบเอาไปไลฟ์อ่ะผมก็ต้องไปนั่งเปลี่ยนรหัสนู่นรหัสนี่หมดเลยนะครับเออก็ยุ่งยากกันไปเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการสอนต่อจากคลิปที่แล้วเลยเว้ยสอนลง mod ภาพสวยนั่นเองเนี่ย mod อันเนี้ยครับตอนแรกนะภาพมันจะเป็นแบบแบบนี้เลย มันจะแบบมืดตึ๊ดไม่สวยอะไรเลยนะครับ เราก็จะมาลงให้คุณผู้ชมดูนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาสอนแบบ setting mod ภาพสวยให้แบบเป็นแบบผมเลยนะ ที่ผมใช้นะ คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยครับ setting ก็ให้คุณผู้ชมดูให้จบกันด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ให้ผมด้วยเลยนะครับ ถ้ากดแชร์ไม่ได้ก็กดไลค์อย่างเดียวก็พอละครับ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะฮะ ถามอะไรก็ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผม โอเค เราไปดูที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมกันเลยดีกว่าครับ ไปมาคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมกันแล้ว ขั้นแรกนะให้เราเปิด Google เลยนะครับผม เปิดไปเลย จากนั้นก็ไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ พิมพ์คำว่า re reshader นะครับผมพิมพ์ไป จากนั้นก็กดไปที่อันแรกเลยครับ ลิงก์แรกก็คือ reshader dot me นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้นะ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ดาวน์โหลดอันนี้นะปุ๊บ ของผมเคยโหลดไปแล้ว ผมก็จะโหลดอีกครั้งก็ได้ ให้คุณผู้ชมดูนะครับผม นี่ครับ หลังโหลดเสร็จให้เราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา จะเห็นไฟล์แบบนี้นะคุณผู้ชม จากนั้นให้เรากดเข้าไปเลย ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคุณผู้ชม ให้เราแบบทำการกดกดอันแรกนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ จี ที เอ ของเรานะ หากคุณผู้ชมหาไม่เจอ คุณผู้ชมก็กดเลือกไปที่ไฟล์ จี ที เอ ของคุณผู้ชมก็ได้นะ ของผมจะอยู่ที่ใช่ป่าวะ ของผมอยู่ที่นี่ครับ Epic Game จี ที เอ V แล้วก็ จี ที เอ วี ดอท อี เอ็กซ์ อี นะ เนี่ย จี ที เอ ห้า ดอท อี เอ็กซ์ อี อันนี้มันเป็น อันนี้เราอย่าไปยุ่งครับ เราใช้แค่อันนี้พอ เราเอาใหม่นะ เมื่อกี้นี้ผมกดสาธิตให้ดูเฉยๆ ของผมมันมีอยู่แล้ว เราก็กดอันนี้ไป จากนั้นก็กดอันนี้นะครับ use อะไรสักอย่าง application นะครับผม กดเข้าไป ของผมเคยติดตั้งไว้แล้ว ผมก็จะ uninstall ไปก่อนนะ ถ้าเกิดเคยติดตั้งไว้แล้วก็ uninstall ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยติดตั้งใหม่เนี่ยครับ กดไป กดไป นี่ครับ มันก็จะติ๊กแบบนี้มาให้ เราก็อย่าไปสนใจครับ เราก็กดไปต่อครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ และอันนี้เราก็กดโอเคไปครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะ อย่าไปกดด้วยคุณผู้ชม แล้วก็กดกากบาทไปเลยครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ FiveM เลย มาคุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปเล่นแบบในเกมนะ ในเซิร์ฟหรือในประเทศอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม ให้เราทำการกดปุ่ม Home ที่คีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มที่เขียนว่า เอช เอ็ม นะครับผมที่อยู่ฝั่งขวามือข้างๆกับ numpad นะครับผมให้กดไปนะฮะมันจะอยู่ตรงกลางนะครับข้างบน N ข้างๆ Page Up นะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับหนึ่งทีจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้นะให้เราทำการกด continue ไปครับ continue นี่ครับมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะถ้าเราต้องการ setting ให้เรากดข้างล่างนี่ครับ continue ไปแล้วกด finish ครับอันนี้ก็จะคือแบบที่ setting นะเดี๋ยวผมจะสอนปรับแบบของผมให้คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมมันก่อนเลยมาคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะครับผมนี่ก็คือสีภาพเกมตอนปกตินะครับที่ผมยังไม่ได้แบบลง mod ภาพสวยอะไรเลยนะให้เราทำการกดปุ่ม home เหมือนเดิมครับจากนั้นก็พิมพ์ที่ปุ่ม search ตามผมนะครับอันแรกที่ผมจะใช้ก็คือ White Balance นะครับผมนี่มันคือการปรับแบบให้เดี๋ยวผมจะ reset ก่อนนะครับตอนแรกนะครับ setting มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมจะทำการปรับขึ้นให้มาอยู่ตรงที่ประมาณหกนะครับผมให้ ศูนย์จุดหก กว่าๆนะครับผม ศูนย์จุดหก ประมาณเนี้ย ศูนย์จุดหกห้าหนึ่ง นะครับสังเกตนะครับว่าสีมันจะสดขึ้นนะครับคุณผู้ชมนี่สีมันจะสดขึ้นนะครับจากนั้นให้เราไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Picture Color ใช่ไหมถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นอันที่สองนะครับถ้าอันแรกอ่ะมันจะเป็นแบบสีแบบโทนทึบๆนะครับใครที่ชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นไปเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะมาสอนปรับแบบที่ผมชอบแล้วก็สบายตานะให้เราเลือกอันนี้ไปครับอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยก็ได้นะครับอ่ะให้เราแบบใส่ไว้เฉยๆต่อไปนะครับให้หาคำว่า เอ เอ็ม ดี นะครับผม เอ เอ็ม ดี ไฟว์ เอ็กซ์ อันเนี้ยมันจะเพิ่ม contrast ให้เรานะครับผมอุ้ยผมหิวแป๊บนึงคุณผู้ชมผมต้องกินอาหารแล้วเดี๋ยวผมตายแงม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 นี่นะครับเราก็กินอาหารแล้วอ๋อเดี๋ยวผมผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี้ยมาเรามาปรับกันต่อดีกว่าครับอันนี้นะครับเราก็ไม่ต้องแบบปรับอะไรเลยนะให้มันเพิ่ม contrast เฉยๆหรือไม่ก็อยากให้แบบภาพคมชัดก็เพิ่มแม่งไปเลยครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับผมว่าแบบนี้มันดูดีแล้วเว้ยคือแบบเราหันไปหันมาเนี่ยมันก็ดูดีมากแล้วครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องแบบไปทำให้มันแบบชัดอะไรไปมากกว่านี้เลยครับอ่าผมลืมบอกไปนะว่า mod ภาพสวยอันนี้มันไม่กินสเปคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ซี พี ยู ให้คุณผู้ชมดูนะมันไม่ค่อยกินนะครับผมดูดิการ์ดจอทำงานอยู่แค่สี่สิบกว่าเองมันไม่ค่อยกินนะครับคือถึงภาพมันจะดูสวยขึ้นนะจริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบไปทำให้สเปคเรามันหน่วงขึ้นนะครับมันจะกินแค่แบบหนึ่งถึงแบบห้าแค่นั้นแหละครับมันไม่กินไปเยอะกว่านี้หรอกนี่นะครับก็ดูดีขึ้นมาเลยนะครับสำหรับใครที่แบบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่ เอ ฟ พี เอส ผม drop ก็คือตรงนี้มันมีคนนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ someday นะใครก็ไปสอบ whitelist ก็ได้ตอนนี้เขาเปิดฟรี whitelist นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่ามาทักทายผมได้นะทักทายที่แบบในเฟซอะไรพวกนี้นะครับอย่าลืมมากดติดตามเฟซให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับและก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยสงสัยอะไรให้ถามในคอมเมนต์นะจ๊ะไปแล้วครับอีอีคลิปต่อไปอาจจะมาเผยสาเหตุที่ตก map ก็ได้นะเห็นคนเขาแบบพูดกันมาเยอะมากเลยเห็นทักใน inbox ผมมานะครับก็อย่าลืมนะครับผมไป